เรามันน้อยบุญวาสนา
เอาล่ะมันเด็กสิได้เฝ้าล่ำพี่น้องอยากฟังล่ำแล้ว
เอาเฝ้าหลายคือบูภาคกุล่ำตั้งแต่เที่ยงพุ่นเสนอ
เที่ยงอยู่ใส่ละพอสิล่ำได้
มุนธาตุอยู่นี่นะ เอาขอเสียงหน่อย เอาขอเสียงทางนี้หน่อย
เอาก็ดังคอยทั้งนี่
เอาขอหน่อยบ่ได้ขอหลายเลย
เจ้าของร้องเพลงบ่ม่วนกับว่าอันเถอะ
ปัดโธ่ไผว่าข่อยร้องมวน
ม่วนอยู่บ่พ่อ
บุ้ยบ่มวนพี่น้องสิตบมือให้ข่อยหรือ
เพิ่นตบตาเหิงยังบ่ได้ยิน
เอาถามเพิ่นมาดิถามเพิ่นมาดิ
ม่วนบ่พี่น้องกันม่วนตบมือให้เราดังๆนะครับนี่เราลองว่า
เอาตบแม่บ่ตบยางลงไปตบเดี๋ยว
เย็นๆ อากาศยังร้อนอารมณ์อย่าร้อน กินเหล้ากินยามาแน่ละเป็นไปทั่วมักเหล้ามักยาเนาะซุมื้อนี่
บ่ได้มากมันแห่งเศร้าบ่ได้
ใครดอกว่าเพิ่นมีเงินซื้อกิน
แต่มาสิซื้อมันเสียเงินนี่ก็
เฮ็ดไงค่อยเมาได้ซั่นพ่อ
เอาย่างไปพ่อวงไหนเฮาก็แว่เขาวงนั้นเลย
แว่จังได๋เพิ่นบ่เอิ้นกิน
เอาข่อยบ่แม่นคนทายไงที่คนอื่นบ่นั่นเด็ด
เอา เพิ่นบ่เอิ้นเฮาสิบ่อยากอายไปกินกับเพิ่นติเสียจังได
เอาอายหยังเขาเจ้านั่งกินอยู่เขาก็ย่างเข้าไป
พ่อลอยเพิ่นงวกหา
ก็เจ้าหันหน้ามาเขาก็อยากกินลินเอาอยากเมาลินเองลุย
กินคักๆกินเหล้ากินยานั่นนะพี่น้องทั้งบ้านแทนทั้งชัยภูมิเพิ่นบ่มักเหล้ามักยาฮะจะได้เป็นลูกเขยทั้งพี่อันเด้
บัว
เป็นหยัง
อยู่ไกลกันพูดเว้ย
เอาไก่กันสิเป็นหยังสิฮักกันแห้งตัว
อ้าวรักคนบ้านไกลเอาใจยาก
แม่นบ่
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
แม่นความเล่าไว้
เขารักเราได้เขาก็รักคนอื่นเป็น
โอ้เพิ่นหลายใจ
เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม
เพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาเพิ่นลืมเลย
อ้าว7 วันว่างเว้นดนตรี3 วันนารีเป็นอื่น
สามมือก็เปลี่ยนใจ
บ่ว่าแต่คนเปลี่ยนแม้แต่ใบไม้มันยังเปลี่ยนสี
โอ้ธรรมชาติ
นารียังเปลี่ยนไป
ครับ
คนรักยังนอกใจแล้วอะไรจะแน่นอน
บ่มีคำว่าแน่นอนสำหรับความหักเฮ็ดจังได๋สิมีเมียนำบ้านเพิ่นสั่นพ่อ
บ่เอาแผลใจกำลังสนิทอย่าสะกิดให้เกิดแผล
เคยอกหัก
ขอโทษผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครทิ้ง
อุ้ยนี่ขนาดเมาเด้บ่เมาสิซ้ำใด
ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนกาแฟ
ที่
ไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไปแคร์มันทำไม
มาย้อนมีเมียนำบ้านเพิ่นล่ะบ่แค่บ่งอเรื่องความหัก
คอยบ่เอาไฟทองไม่เคยงอกับความรัก ถึงอกหักยังไงไม่เป็นแผลถึงจะเก็บยังไงไฟไม่แคร์ขอเพียงแค่ประสบการณ์ที่ผ่านไป
ความรักการอกหักเป็นแค่ประสบการณ์ให้มันผ่านไปไม่ต้องคิดอย่างไรแล้ววะ
ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนต้นไม้
โอ้คือต้นไม้
ผู้ชายก็เปรียบเสมือนคนทำสวน
อ๋ออยู่ใกล้ๆกัน
แต่ถ้าวันใดต้นไม้ยั่วยวนคนสวนก็ต้องฟัน
ฟัน จบ คือบ่ใส่คำว่าถาง
เอาทางมันใส่สำหรับหญ้าคา
แม่นบ่
ต้นไม้มันต้องฟัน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 
โอ้ ฟัน เชื่อเลยครับวันนี้เชื่อจริงๆ <laughs> บ้านไปไหนกับผมมีเมียน้ำบ้านเพิ่นครับ
คอยว่าเอาซื้อดอก
อย่ามาคุย
อ้าวการแต่งงานเป็นการตัดอนาคต
สร้างอนาคต
ตัดคัก
ตัดแบบไหน
เอาแต่งปั๊บจะได้มายามพี่ยามน้องบ่
โอ้เมียก็สิห้ามมาที
เฮ้ยเดขาลงเฮียนบ่ได้เลยจมแปจมแปดหูบนั่นสันนี่
น่าแม่นหรือว่าไดอะ
ไก่แลนไก่หน้าบ้านดาหะดาหันเด้อ
ป้า คือว่าได้ยินว่าได้ฮู้จักว่าซื้อเหรียญผัวพุ่น
เว้ยล่อมึงเสร็จแล้วหูจังหอดซื้อเหรียญเฮาแม่ขนาดเฮาบ่เคยบอกก็เทียไหม
ซื้อเหรียญวางไหน
บักกล้วย
<laughs> เอาเจ้าคือบ่บอกข่อยตะกี้กับเรื่องนี่หั่น
บอกว่าท่านมึงเมียแปดแล้ว นั่นละว่าความจริงสิไปดอดซ่อนอย่างนี้
พี่น้องมา
พี่น้องมากก็ตามคอยว่าความจริงคอยบ่เคยตัวไผ
แม่นบ่
อีหลี
รู้จักเป็นหยังบุอันนี้แม่ก็ แม่นหยังนี่
บักม่วง
นานบ่เคยตัวไผพะนะกล้วยสุก
หูจักถามหาแม่มึงเด้อ
เอามาหยังล่ะครับ
เอามาให้หมาถาม
ถามหัวดอกอยู่ผู้เดียวหั่นละ
เอาอย่าเฝ้าไปอย่าทิ้งไฟไป
ข่อยบ่ถามเด้อบัดนี้
ว่าพี่ที่เว่าสู้ฟังว่าให้ถามหรอก
เอาว่าไป
เดี๋ยวนั่งก่อน
นั่งให้หยังล่ะพ่อ
แต่พี่น้องยังนั่งเลย เนี่ยหมอนี่นอนผุนตัว <coughs> กล้วยนี้ไม่ใช่กล้วยธรรมดานะฮะ
กล้วยหยังอีก
กล้วยสุกนะ
ข่อยฮู้จักอยู่ว่ากล้วยสุกอะนะ
เอาบัดว่าสิบ่ถามเนาะคันถามเราบ่ตอบมันจะว่าข่อยทายไงเหรอ
เอาว่าไปบ่ถามอีกแล้ว
ลำไล่ <coughs> กล้วยนี้ไม่ใช่กล้วยธรรมดาเอา
เมาเหรอนางบอยหยังล่ะยับขึ้น
เราสามารถรู้ได้ว่าคนที่กินกล้วยมีอุปนิสัยยังไง
แค่กินกล้วยกับฮู้จักว่าเป็นคนมีนิสัยแบบใดผ่านหยังมาแน่
ใช่โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาดูง่าย
โอ้นักเรียนนักศึกษาครับ
ไหนตอนนี้ใครเรียนหนังสืออยู่บ้างครับยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ที่เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้
โน
เสียแดงๆกันแม่นจัน
ฮะ ใช่ โอ้ยเรียนปีไหนเนี่ยปีกล้วย
เอา มันมีอยู่ที่เรียนปีกล้วยหั่น
รักละ
ว่าไป
เบอร์ เสียไล่ก็มีเฉย
เอาใกล้สงกรานต์แล้วเด้ต้องนุ่งเสื้อลายตัว
ดี
เป็นหยังกับสนใจเสื้อลาย
อ้าวเสื้อทุกสีมีความหมายหมดนะฮะ
อ๋อการใส่เสื้อทุกสีนี่มีความหมายสำหรับผู้ชาย
ใช่อย่างผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อลายตามตำราท่านบอกไว้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว
โอ้โหหลายคนหลายคนรักเดียวใจเดียว
เป็นผู้หญิงที่น่าศึกษา
สองอย่างละ
เป็นผู้หญิงที่มีประสบการณ์สูง
รักเดียวใจเดียวน่าศึกษาและมีประสบการณ์สูงคือว่าอย่างสั้นครับ
เอาแต่เสือกระไล่แล้วท้องจะลายขนาดไหนก็ ประสบการณ์หลาย <coughs> มีอย่างเยอะ อุ้ยบอกไปอยู่เฮียนก็บ่ไปอยู่เลย
บอกแล้วจะเอาเมียมานำบ่
กันแล้ว อายคนว่ากล้วยก็ถ้าไปกินอยู่เฮียนตัว มันบ่แม่นกล้วยอันนี้กล้วยมันกล้วยหอมกล้วยกล้วยตุลาน ไหว ไหวแล้วแม่ บ่แม่นคนธรรมดานะจะบอกให้
เราเป็นตำรวจถึงเป็นหมอสวัสดีครับ
วายคนเมาเลย อ้าวผู้บ่าวใช่ละผู้บ่าวฟังทางนี้ ท่านอยากรู้หรือไม่ว่าคนที่แฟนของท่านเคยผ่านการมีความรักมาหรือไม่
เฮ็ดจังใดบอกน้องไป
ซื้อถ้วยให้เธอกินทีครับ
โอ้ย ลงทุนง่ายๆซื้อกล้วยให้กินกันหูเลย
อิ่มท้องด้วยแล้วรู้อะไรหลายๆอย่างด้วย
อ๋อความรู้ใหม่ อ่ะว่าไป
สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านการมีความรัก ลักษณะกะโอหอมแท้วะ ลักษณะการกินกล้วย จะแตกต่างยับมาพี่
อันก่อนสิลงเฮียนบ่เว้าว่าจากันจีเดี๋ยวนี้
บอกอยู่เอายานอนหลับใส่ให้กินแล้วมันก็ฟื้นเร็วจังบุ
มันเป็นยาหมดอายุบ่เนาะ
จัก <coughs> ก็เอ้ย
ยัง
แม่เอิญ
อ๋อครับผม
<coughs> แม่เอิญเอาเมียมึงไปนำ บูดล่ะโอ้ยเสียดให้กันคักโว้ ล่ะ มึงเซ็ต <coughs> เฮ้ย
ป้า
มึงไม่ต้องมาตัวหรอก <coughs> กูคงจักว่ามึงมักวัตถุโบราณ
ยืมมา เดี๋ยว ปิดไมค์ตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อน
ไม่ <coughs> ฟังนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านการมีความรัก ลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
ว่าง่ายๆว่าสาวซ้ำน้อยละ เฮ้ย คือเอาเมื่อบี
เอากินจังไหนก็ได้ตัวเพราะท่านมีผู้ใดเหลียวเบิ่งแหม สำหรับคนที่กำลังมีความรักใหม่ๆ
เริ่มสิมีผู้เบา
ลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
แล้วเอา คือแข้งขาคือส่งสีอายวัดในวัดหนึ่ง
เอารู้แล้วว่ามีคนแอบมองนะ
อ๋อเริ่มมีผู้เบา
สำหรับคนที่ผ่านการมีความรักมาอย่างโชคโชน
คือใส่คำว่าโชคโชน
มันหลายแล้ว
หลายซ้ำใดเด้อนี่
อ้าวชีมอเตอร์ไซค์ซ่อนทั้งนานแล้ว
โอ้เพิ่นห่วงกันด้วยยานตกตัว
บ่รู้จักหมองสิตายเลยบุ
ตัวสั่น
เอ้าหั่นแห่นก่อหัวเขาหัวตักไปพุ่นเลย น้องมึงซะแล้ว
แม่นบ่
<laughs> สะอาดลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
กินแบบใดครับพวก เอาบ่อายพี่อายน้องมันบนท่านั่งกินนั่น
บ่มันลึงแล้ว
เรื่องหยัง
ลึงกว่า
ขากางเกง
โอ้นิสัยเนาะ
ก็ใครอยู่ดอกว่าเพิ่นปิดตาอยู่
เฮ้ยปิดจังไหนมาปิดจังสิเอา
ปิดยันบ่เห็นเนาะ
นิสัยเอาไป สั่ง
อ๋อ
นิสัย
อันเมาๆอยู่จังซี่อยู่บ้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังพอ
เอาเวียข่อยบ่ต่ำบ่สูงเลยแต่ว่าผู้ใดมาหาข่อยต้องก้มหัวให้ข่อย
มันเป็นคุยบ่เนาะ
บ่ก้มแต่เพิ่นนี่ล่ะ
เอาวันนี้คุณพี่เจ้าที่มาเยอะหาเที่ยคุณพี่เจ้าที่มาหาเจ้าเลยครับ
มาหาข่อยก็ก้มมากันละ
เฮ็ดงานหยังเพิ่นคือสิก้มหัวให้
เปิดร้านตัดผมเลย
ถ้าว่าสร้างตัดผมมันต้องก้มหัวให้อยู่บ่
เอาแกงคอบ้านมึงตีลังกามาตัดผมทีเด็ด นี่ฝากร้านเดี๋ยวเข้าเลย
ที่ไปใส่
ไปหาเธอเขาเดี๋ยว
เอาคือว่าบ่มีเมียคือสิเจ้าสู้แท้
อ้าวไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่มันหลายคน
ไปคุยกันเรียบร้อยก่อนนะเนี่ย